มาแพ็คของกันค่ะ
ไม่ได้ถ่ายนานเลยขอโทษนะ
บางทีอยากรีบส่งเลยไม่ได้ถ่ายไว้วันนี้เชอรี่ก็จะมาแพ็คเซ็ตลดเร่งด่วนหนึ่งเดือน
อ่า
เซตนี้ก็จะมีสองตัวหกกล่องจุกๆเลยนะตัวแรกเป็นกล่องสีแดงช่วยในการเผาผลาญแทนการออกกำลังกายเผาผลาญไขมันเก่าก่อนเผาผลาญน้องจะเข้าไปช่วยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันก่อนดึงไขมันเก่ามาใช้โดยการดีท็อกซ์ทางระบบขับถ่าย
ตัว ช่วย เน้น ก่อน และ โดย ออก
ส่วนอีกตัวจะช่วยเพิ่มการบล็อกแป้งน้ำตาลไขมันเป็นตัวโกโก้ช่วยในการคุมหิวได้ดีมากและยาวนานมาก
เป็น ช่วย และ
ที่สำคัญสำหรับคนหิวบ่อยน้องจะช่วยลดความอยากอาหารด้วยนะ
นอน เหมาะ
มากสำหรับคนที่ชอบทานจุดจิกทานชาบูปิ้งย่างหมูกระทะอยู่สังคมบ่อยพาลูกไปทานข้าวสังสรรค์กินไอติมช่วยบล็อกน้ำตาลจากไอติมได้ดีมากเวลาลูกเชอรี่เตอกินไอติมโกโก้ตัวนี้แหละเป็นตัวช่วย pipatpa ของเราจะกล่องอย่างแน่นหนาสกอตเทปใสแน่นหนาทุกตามด้วยสกอตเทปpipatpaอีกชั้นเพื่อป้องกันการกรีดกล่องขออนุญาตอธิบายวิธีทานนะคะกล่องแดงช่วยเผาผลาญไขมันเก่าทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเย็น pipatpaโกโก้ถ้าต้องการให้คุมหิวตอนบ่ายให้ทานตอนเช้า
ยัง ออก พา นอน เว ก็ได้ พี่ แพ็ค แปะ แน่น จุด เพื่อ ของ กล่อง เผา ส่วน ถ้า
ถ้าต้องการให้คุมหิวตอนเย็นให้ทานตอนบ่ายไม่เน้นคุมหิวอยากให้ช่วยเพิ่มการบล็อกทานเวลาไหนก็ได้ที่สะดวกค่ะตัวเชอรี่เองตั้งแต่หนัก
เท้า ถ้า หิว ถ้า ตัว ทาน
หนึ่งร้อยห้าสิบ จากในคลิปลดลงมา หนึ่งร้อยสิบแปด แต่ปัจจุบันลดต่อเนื่องเหลือ
แปด
หนึ่งร้อยหก ติดตามคลิป หนึ่งร้อยหก
เร็วๆนี้ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ติดตามลูกค้าที่ซื้อจากเชอรี่ไปลดเร่งด่วนเซตนี้ยังไม่มีกรณีที่ลูกค้าไม่ลดนะคะแค่ลดมากหรือลดน้อยขึ้นอยู่กับการควบคุมอาหารพฤติกรรมในการทานอาหารความสม่ำเสมอในการทานผลิตภัณฑ์ลูกค้าบางท่านออกกำลังกายไปด้วยลูกค้าบางท่านทำ
เซ็ต เซ็ต มี ขึ้น พฤ ความ ลูก ลูก
ไอ เอฟ ไปด้วย ผลจึงได้ออกมาไม่เท่ากันตัวเชอรี่ไม่ได้อดอาหารไม่ได้ออกกำลังกายทานชาบูหมูกระทะไอติมเชอรี่ลดลงมา
ส่วน ไม่ ยัง อยู่
สี่สิบสี่ โลถือว่าพอใจค่ะ